ดีใจด้วยกับประตูแรกตั้งแต่ย้ายมาเล่นให้กับ SCG เมืองทอง นี่เป็นประตูแรกของทริสตองรู้สึกยังไงบ้างครับ
เขามีความสุขเขาดีแล้วก็ วันนี้ทีมก็เล่นดีด้วยแล้วก็ได้ชนะ3-0ก็ดีมากดีมาก
ครับ ประตูแรกของเจ้าตัวดีใจไหม
เขาดีใจดีใจแต่ว่าก็ยิงไม่ยิงก็ไม่เป็นไรก็ชนะดีกว่า
ครับ ตั้งใจว่าในหนึ่งฤดูกาลอยากยิงได้กี่ประตู
อ๋อไม่รู้อ่ะก็อยากเป็นแชมป์ดีกว่าอยากเป็นแชมป์เลยอ่ะแค่นี้เอง
อ่าฮะ
แล้วจังหวะที่ยิงเป็นไงลูกนั้นใครไหลให้
ก็ดีก็ดีก็ดี
ใครไหลให้ใครไหลให้
ใครเปิดให้
<laughs> เออ เออพี่มุยพี่มุยอ่ะ
พี่มุยนะ
พี่มุย
แล้วพี่มุยว่าไงไหมเพื่อนๆแซวกันไหมตอนยิงประตูได้
โอ้โหผมให้พี่มุยตลอดก็ตอนนี้พี่มุยให้ก็ได้
ครับ วันนี้พี่ก๊อฟเพื่อนสนิทรูมเมทเจ็บเป็นไงบ้าง
<laughs> ก็ไม่รู้อ่ะก็ ไม่รู้ ตอนนี้ยังไม่รู้ก็จะคุยกับพี่กอบแต่ว่า ก็จริงๆอันนี้ไม่ได้ต้องก็กรรมการด้วยเขาต้องโดนไปเรือนต้องโดนไปแดงก็เหมือนพี่ตังใช่ก็เหมือนพี่ตังก่อนก็เทียบแบบนี้ก็ไม่ได้เออ
อ๋อต้องโดนใบแดง ครับอ่ะฝากอะไรถึงกองเชียร์วันนี้มาให้กำลังใจเยอะมาก
อืมก็ดีอะขอบคุณขอบคุณทุกคนขอบคุณแฟนบอลเลยแค่นี้
ครับ next match ไปราชบุรีนะ
ครับ
โอเค thank you ทริสตอง